วันนี้เรามาทำทาร์ตเลมอนกันค่ะ เพราะว่าช่วงเทศกาลถือศีลอดนะคะ ก็จะทำขนมหวานเยอะหน่อย แล้วก็ทำอาหารเยอะหน่อย <laughs> ช่วงนี้จะทำทีหน่อยนะคะ จะมีตัวแครกเกอร์ มีนาใช้แบบหวานนะคะ กับแบบเค็มผสมกัน หนึ่งร้อย กรัม แล้วก็มีถั่วค่ะ ใครไม่มีไม่ต้องใส่นะ เป็นถั่ววอลนัทค่ะ ถั่วอัลมอนด์ แล้วก็เม็ดมะม่วงหิมพานต์ จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ แต่ว่า ส่วนตัวอยากให้เขามีแบบมี texture มีรสชาตินะ ยี่สิบ กรัม เราจะเอาสองอย่างนี้นะคะ มาปั่นรวมกันให้เป็นผงนะ เราจะเอาตัวนี้นะคะมาบด บดใส่เครื่องบดแบบไหนก็ได้ เครื่องปั่นธรรมดาก็ได้ หรือว่าเราจะใช้ทุบๆๆๆเอาก็ได้ เช่นเดียวกัน สำหรับคนไม่มีเครื่องปั่นนะคะ ก็จะทำแบบนี้ได้เลย ใส่ถุง แล้วทุบ แล้วก็ทุบ ทุบให้พอแหลก ใส่เนยละลายลงไปนะคะ จะเนยเข้ม หรือเนยจืดก็ได้ แต่แนะนำให้เป็นเนยจืด ใครมีเครื่องปั่นใส่เครื่องปั่นก็ได้ค่ะ เนยละลายประมาณ หกสิบ กรัม แล้วเราก็คน ส่วนผสมให้เข้ากัน หรือปั่นค่ะ ปั่นให้เขาเข้ากัน พิมพ์นะคะ วันนี้ใช้เป็นตัวนี้ เส้นผ่าศูนย์กลางเท่าไหร่ ตัวนี้เอาเข้า Air Fryer ได้ เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ สิบห้าจุดห้า เซนนะคะ หรือใครจะใช้พิมพ์ใหญ่ก็ได้ เดี๋ยวเราเทลงไปเลยนะ หรือใครจะใช้พิมพ์ใหญ่ก็ได้นะคะ แล้วแต่ หรือใครจะใส่เป็นถ้วยก็ได้ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ใช้ตัวแก้ว กรุแล้วก็เอามือเนี่ยค่อยๆตะล่อม ขอบอยากได้หนาขนาดไหนนะ ใช้พิมพ์ใหญ่กว่านี้ได้ไหม ได้ ไม่มีปัญหา เสร็จแล้วคราวนี้พักไว้ก่อนนะ เรามาทำในส่วนของ ครีมชีสกันค่ะ ในส่วนของครีมชีสจะมีครีมชีส หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กรัม น้ำตาลทราย สองช้อนโต๊ะ จะปั่นก็ได้ จะคนก็ได้ คนผสมให้เข้ากัน น้ำตาลทรายขอเป็นแบบละเอียดนะ ไข่ไก่หนึ่งฟองค่ะ เบอร์สาม เพราะว่าเราใช้พิมพ์เล็ก ถ้าใช้พิมพ์ใหญ่ใช้ไข่ไก่เบอร์สอง ไข่แดงมาก น้ำมะนาว หนึ่งช้อนโต๊ะ ผิวมะนาว หนึ่งลูก ใครหาแบบสีเหลืองไม่ได้ใช้สีเขียว สีเขียวก็สวย เสร็จเรียบร้อย คน อุ่นเตาอบที่ไฟ หนึ่งร้อยหกสิบ องศานะคะ ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลม แล้วเราก็เทในส่วนของ ตัวนี้ลงไป อบค่ะ หนึ่งร้อยหกสิบ องศานะคะ ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมนะคะ ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาทีจ้า ไฟอ่อนไปเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ อบมาประมาณ ยี่สิบห้า นาทีค่ะ สังเกตได้ยังไง เอานิ้วแตะ เอาหลังนิ้วแตะตรงนี้ค่ะ เขาจะตึงๆ เห็นไหม เขาจะตึงๆ แล้วก็จะมีตัวนี้ติดออกมานิดนึง ถือว่าได้ที่แล้ว และอร่อยด้วย ทิ้งไว้ให้เย็นนะคะ เดี๋ยวเรามาทำน้ำซอสราดข้างหน้ากันค่ะ หลังจากตัวทาร์ตนะคะ เราเย็นตัวลงเรียบร้อยแล้ว แบบนี้นะ เราก็จะมาทำส่วนของหน้าเขาค่ะ เจลาตินค่ะ ครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำธรรมดา เราจะบูมเจลาตินนะคะ หรือน้ำเย็นก็ได้ สองช้อนโต๊ะ คนค่ะ แล้วก็ทิ้งไปสักพักหนึ่ง ใครไม่มีเจลาติน สูตรนี้ไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้นะ เพราะว่าใช้แป้งข้าวโพดได้ แต่ว่ามันจะเหลวขึ้นหน่อยเท่านั้นเอง อ่ะ นี่เราก็ทิ้งไว้สักพักนะคะ คราวนี้ในหม้อนะ ในหม้อนะคะ จะมีน้ำเปล่านะคะ หนึ่งถ้วยตวง หรือใครจะใช้เป็นน้ำผลไม้เลยก็ได้ ก็ตัดน้ำตาลทิ้ง แล้วก็ตัดเลมอน น้ำเลมอนทิ้ง เข้าใจใช่ไหม น้ำมะนาวค่ะ ประมาณ สองถึงสาม ช้อนโต๊ะ ความเปรี้ยวเนี่ยสามารถเพิ่มได้นะคะ ตามความต้องการ เพราะเราชิมได้ น้ำตาลทราย สองช้อนโต๊ะค่ะ ทำไมมีนาพูดแบบนี้ ถ้าเราใช้น้ำผลไม้สำเร็จรูป เขาก็จะมีความเปรี้ยวความหวานของเขาอยู่ในตัวถูกไหม เพราะฉะนั้นเราใช้แบบนั้นเลยก็ได้ แป้งข้าวโพดค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะ ครึ่ง หนึ่งช้อนโต๊ะครึ่ง แบบนี้ สีผสมอาหารค่ะ สีเหลือง นิดนึง คนทุกอย่างให้เข้ากัน นิดหนึ่ง นี่คือนิดหนึ่ง <laughs> ใครไม่มีสีผสมอาหารสีเหลืองนะคะ ใช้ขมิ้นผง เดี๋ยวเราไปตั้งไฟนะคะ กวนแบบนี้ละค่ะ จนเขาเดือดค่ะ ชิมได้นะความเปรี้ยวอ่ะ อุ๊ย เปรี้ยวพอไหม อุ๊ย หวานพอไหม เธอเปรี้ยวหวานพอไหม ถ้าไม่พอเติมนะคะ เติมได้ หลังจากที่เดือดแล้วนะคะ เรายกลงเลย ระหว่างร้อนๆนะคะ เราก็ใส่เจลาตินลงไปเลยค่ะ ที่เราทำเอาไว้ ใครจะไปอุ่นไมโครเวฟก่อนก็ได้นะ แล้วค่อยเอามาใส่ คนจนเจลาตินละลายนะคะ เวลาเราเท เราจะเทผ่านกระชอนนะคะ คือเราจะกรองเขานั่นเอง มีนาก็ไม่ได้เซียนนะ ทำแบบแม่บ้านปกตินะคะ ไม่ได้เก่งกาจอะไรเลย กรองผ่า เขาจะเนียนขึ้นค่ะ เดี๋ยวทิ้งไว้ให้เขาเย็นตัวลงนะคะ แล้วเอาไปแช่ตู้เย็นนะคะ ประมาณสามชั่วโมง แล้วก็ตัดทานได้เลยจ้าฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ติดตามให้ด้วยนะคะ บอกเลยว่ารสชาติเปรี้ยวอมหวานค่ะ สดชื่นมาก ลองทำดูค่ะ